บีโจเป็น
พุทธเล่นอะไรอยู่ครับ
Pop it ครับ สวัสดีครับวันนี้พุทธมีของเล่นใหม่จะมาโชว์เพื่อนๆด้วยนะครับนั่นก็คือ Pop It นี่ อันนี้ครับแล้วเราก็ร้องเพลงไปด้วย Hickory hickory dock The mouse ran up the clock The clock stopped one The mouse ran down Hickory hickory dock Hickory hickory dock The mouse ran up the clock The clock stopped one The mouse ran down Hickory hickory dock Hickory hickory dock The mouse ran up the clock The clock stopped one The mouse ran down Hickory hickory dock Hickory hickory dock The mouse ran up the clock The clock stopped one The mouse ran down Hickory hickory dock มันเป็นสีสายรุ้งแล้วเราก็เล่นไปได้เลยครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ไปหาซื้อเองกันได้นะครับของเล่นชิ้นนี้มันชื่อว่า Pop It คลายเครียดนะครับผมเวลาที่เราเครียดเราก็มานั่งกดเครียดจากอะไรก็ได้ครับ ดีกว่าการจะไปเล่นเกมโทรศัพท์เพราะทำให้ตาเราเสียอีกอันนี้นะครับผมเราไม่ต้องไปเล่นโทรศัพท์หรือ iPad เลยนะครับโอหันมาเล่นแบบนี้ดีกว่าครับ Pop It มันสนุกกว่าเล่นเกมอีกนะครับเล่นแบบนี้ครับนี่ ใช้มือสองมือจิ้มก็ได้ครับ เฮลิคอปเตอร์หรือปุ่มกดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
มีเสียงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมันเหมือนลูกโป่งแตกครับ
อืม
เราใช้นิ้ว เพื่อนๆคอยดูนะคะ หรือเราจะร้องเพลงแล้วก็กดไปด้วยได้นะครับก็ได้นะครับ เหมือนที่พุทธทำนะครับ อ๋อนี้ มันเป็นสีสายรุ้งนะครับ อันนี้คือฟันมากเลยครับ ก็คือสนุกฟิน ดีกว่าเราไปนั่งเล่นเกม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้STUPUTTต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ